สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เศรษฐกิจชาวบ้าน วันนี้เราจะพูดถึงการพยากรณ์แนวโน้มราคามันสำปะหลัง พฤษภาคมถึงมิถุนายน 2568 ว่ามีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรและชาวบ้านอย่างเราอะไรบ้าง จากข้อมูลแนวโน้มราคาในช่วงที่ผ่านมา มักมีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงราคาดังนี้ ซึ่งข้อมูลราคาล่าสุดที่มีคือเดือนเมษายน 2568 โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ข้อมูลในเดือนมกราคม 2568 1 บาท 81 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้อมูลในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 1 บาท 84 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้อมูลในเดือนมีนาคม 2568 1 บาท 72 สตางค์ต่อกิโลกรัม และข้อมูลในเดือนเมษายน 2568 1 บาท 53 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งมีราคาที่ต่ำจากข้อมูลแนวโน้มราคาในช่วงที่ผ่านมา เมื่อทำการพิจารณาจะมีแนวโน้มราคาเป็นดังนี้ ราคาช่วงต้นปีมกราคมถึงมีนาคม มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างแคบและราคาค่อนข้างนิ่ง ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงลดลงในช่วงเดือนเมษายนอยู่ที่ระดับราคา 1 บาท 53 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งมีราคาที่ต่ำกว่าปี 2567 โดยในปี 2567 เดือนเมษายนจะอยู่ที่ราคา 3 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัม ทีนี้เราจะมาทำการพยากรณ์ราคาเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน 2568 กันนะคะ โดยจากข้อมูลเชิงสถิติย้อนหลังและแนวโน้มที่ผ่านมาของราคามันสำปะหลัง มีความเป็นไปได้ว่าราคาในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน 2568 จะยังคงมีการทรงตัวในช่วงใกล้เคียงกับเดือนเมษายน เนื่องจากราคามีลักษณะนิ่งตั้งแต่ต้นปี 2568 โดยอาจคาดการณ์ได้ดังนี้ค่ะ ในเดือนพฤษภาคม 2568 ราคาคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ 1.781 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัม และในมิถุนายน 2568 ราคาคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ 1.751 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปัจจัยที่อาจส่งผลต่อราคามันสำปะหลังก็จะได้แก่ สภาพอากาศ เช่น ฝนตก ความแห้งแล้ง ความต้องการจากตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะจีน แม้ว่าความต้องการมันสำปะหลังจากจีนจะลดลงในช่วงที่ผ่านมา แต่มีการสั่งซื้อล่วงหน้าจากจีนกว่า 1.68 ล้านตันในช่วงต้นปี 2568 ซึ่งอาจช่วยพยุงราคามันสำปะหลังในระยะสั้นได้ มาตรการภาครัฐ รัฐบาลไทยได้ดำเนินมาตรการเลื่อนการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเพื่อรักษาเสถียรภาพราคา โดยให้สินเชื่อแก่เกษตรกรที่ลงทะเบียนสูงสุด 50,000 บาท เพื่อชะลอการเก็บเกี่ยว ความต้องการในอุตสาหกรรมเอทานอล ความต้องการมันสำปะหลังในอุตสาหกรรมเอทานอลยังคงมีอยู่ ซึ่งอาจช่วยสนับสนุนราคามันสำปะหลังในระยะกลาง และการผลิตและผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกกันนะคะ ที่นี้มาดูการคาดการราคากันนะคะ เดือนพฤษภาคม 2568 ราคามีแนวโน้มทรงตัวหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อยู่ในช่วงประมาณ 1.78 ถึง 1 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผลผลิตและพื้นที่รับซื้อ และในเดือนมิถุนายน 2568 หากความต้องการจากจีนและอุตสาหกรรมเอทานอลยังคงมีอยู่ ราคามีแนวโน้มทรงตัวหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอยู่ในช่วงประมาณ 1.75 ถึง 1 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเกษตรกร ติดตามข้อมูลราคา ควรติดตามข้อมูลราคามันสำปะหลังจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อวางแผนการขายผลผลิตให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาด พิจารณามาตรการภาครัฐ หากมีมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐ เช่น โครงการเลื่อนการเก็บเกี่ยว ควรพิจารณาเข้าร่วมเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาผลผลิตของตน ติดตามผลกระทบจากนโยบายภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariff ว่ามีการอัปเดตอย่างไรกับประเทศไทย พี่น้องค่ะ การพยากรณ์แนวโน้มราคามันสำปะหลัง พฤษภาคมถึงมิถุนายน 2568 เราก็ได้หวังว่า ได้ทำการสรุปวิเคราะห์และพยากรณ์ เพื่อเป็นประโยชน์ข้อมูลที่จะช่วยให้ทุกท่านมองภาพรวมได้ชัดขึ้น และตัดสินใจได้ดีขึ้นและหาช่องทางอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนเกษตรกรและผู้สนใจทุกๆท่านด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เศรษฐกิจชาวบ้าน ช่องของเกษตรกร คนทำมาหากินและผู้สนใจเศรษฐกิจชาวบ้านค่ะ